เอาแต่นี่แหละแล้วว่าผู้สุดท้ายแล้วว่า <laughs> ก็จังว่าเพิ่นว่าเดือนสิบสอง
ก่อนนี่เคยสร้างครอบครัวมาจักจักเทื่อแล้ว
โอ้ยสร้างเทื่อนึง
สร้างเทื่อหนึงเนาะแล้วก็แบบว่าห่างกันบ่หรือว่าเป็นจั่งใด
ไม้
ไม่เนาะ
ตายผัวเก่าข่อยคนหนองคาย
คนหนองคาย
อืม
คนไทย
คนไทย
เอาแล้ว
<laughs>
ไปคนไทยแต่ก่อนเนาะ
อืมอืม
อืม
คนไทยบ่เด้คนหนองคายพี่น้องเอื้อยน้องยังเบิดพออยู่ปู่ย่ายังเบิดอะฮะ
โอ
อืม
เขาโทร้ให้ข่อยขึ้นเมื่ออยู่ไปดินข่อยยังบ่ได้ไป ลูกกับคนหนองคายน่ะสี่คนตายผู้หนึ่ง
อืม
คนหนองคายคนบ้านป่าสัก พ่อแม่เรายังอยู่ซุมื้อนี้ บ่พอบ่ยังยังแต่แม่แม่กับน้อง
อืม
น้องของเราดูกู
แล้วเสียไปแต่ดนบ่
สี่ปีได้ดิ
สี่ปีนี้
หากข่อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาคือกัน
อืม
ไปเรื่อยๆน้องขายนะมึงเพิ่นมึงเด้อเพิ่นไปอันข่อยอายุข่อยห้าสิบสอง ห้าสิบสองเป็นห้าสิบหก
สี่ปีเนาะ
อ่า สี่ปี
อืม
เนาะ
แล้วก็เว้าสิตีแล้วก็เว้ามื้อวานนี้แล้วก็เว้าเว้ากับเพิ่นมาอันนี้เรานี่แหละแล้วก็เว้าเบิดหวาน แล้วก็ว่าโอ้ยเราว่าเออ
ลูกศิษย์เพิ่นบ่ ลูกศิษย์เพิ่นแล้วมาตอนค่ำฮะ
เออ
ผู้ที่ตุ้ยหน่อยนึงนะ
เออ แล้วก็ว่า ขอเอาแต่นี่แหละแล้วว่าผู้สุดท้ายแล้วว่า <laughs> ก็จังว่าเพิ่นว่าเดือนสิบสองค่ะเพิ่นอันนี้เพิ่นสิเฮ็ด แม่งัวโตกล้วยบ่จังได๋ได้เรื่องเพิ่นแล้วก็ว่า
อืม
ฮะเพิ่นเออ
เรามีคนรู้จักหลายประตูจันก้อนแต่เหนือฮอดใต้
อ้าวมือมือคืนนี่ก็ยังปุ่นอยู่ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเพิ่นก็โทรมาขึ้น ไปซอยผูกคอผูกแขนว่าซอยซอยนี้ก็พวกอันนั้นนี่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนั่นแหละ
หลายดูคิดดูหาเราฮะ
เออ โทรโทรมาแต
บ้านละสองคนสามคนบ้านละสี่ห้าคนก็มีแถวใกล้นี่
่ญี่ปุ่น เออ โทรมาแต่ญี่ปุ่นแต่ว่า
อืม
เมื่อคืนก็โทรมาก็ว่า พวกโทรมากนั่นน่ะฮะกันไล่มื้อคืนนี่เออ
มาแต่เวียงพุ่นใด มาแต่เวียงพุ่นก็มี
มาแต่เวียงเต้นก็มีมาแต่
บางคนก็โทรมาอยากได้ของดีน้ำเรา
เออเออก็โทรมาอย่างไรน่ะนี่ก็มี ของรับของดีหาเพิ่นเพิ่นก็เคยบอกได้เพิ่นบอกก็พอได้มึงว่ามือขี่รถมานี่เพิ่นก็บอก
แมน
เพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่า คอยสิขอเอาชุดขาย ดีๆสิ่งของไว้ขายให้เขาเบิดเพิ่นว่าบ่เอาดอกบัดนี้
โอ้
<laughs> เพิ่นบอกสบายนะ
เพิ่นโทรมาอยู่ได้อันตอนมือที่เพิ่นนั่งรถมาฮะ
เออเพิ่นก็บอกนะ เออ
เพิ่นโทรมาว่า คือเสียงคือคอยคืออย่างแท้ว่ะ เมื่อยบ่วะคือคนสิเบิดแท้วะพอสิแหละ
เออ แล้วก็
เพิ่นก็ว่าเอ้ยสัญญาณบ่มีสัญญาณบ่มีเดี๋ยวมื้อฮอดก่อน
อืม
ใช้ว่าไปหาเมียนั่นได้บ่อันพ่อเฒ่าเมียน่ะพ่อเฒ่าได้อยู่บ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 ่เราวะบ่มีไผเอากลับขึ้นมาซื้อเดี๋ยวนี้หันเราวะให้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้เราวะ
<laughs> เออ หายเห็นนะ
โอ้ย
เออ
บัดแล้วรถสุดท้ายรถ
เออ
เราบ่อยากบอก
เออ
มาฮอดบัดนี้บ่แม่นซะมาผู้เดียวนะ มาสองคน
<laughs> บ้านนี้พอที่เขามาแล้วจะว่า บ่ไล่นะบ่มีเมียนะแล้วว่ามีอยู่คนเดียวก็ว่าอย่าสิบอกเด้อก็ว่าก็เมียเดือนก็
มาผู้เดียวก็ว่าสิเข้ามา
เออ
มาหลินน้ำลาวอยู่ได้บ่ได้มาหลายมื้อเติบโดนเติบ
เออ อืม บัดนี้เขาก็เขาจะก็เขามาได้คนว่าสามสี่คนมันได้มื้อวาน
เพราะว่าบ่ได้เข้ามาแต่เฮิงแล้วก็
สี่ห้าคนบ่
ส่วนทีมงานอยู่ไหน
มาตอนมืดๆหันก็มาอีกทีมนั้นสามอีกอ้าวเพราะว่า
อืม เพราะว่าถามกันอยู่ว่าพอตู้จันก้อนเรามาแต่อัน
อืม
เซกองแล ไปหลินนั่นน้ำเล่านะบ่ได้เอ็นพ่อเราแต่เฮิงแล
อืม
เราอยู่จังได๋สมอยจะมีอยู่ลูกหลานก็บ่มาใกล้มาหยัง
เพิ่นบ่ได้ว่าลงเมืองมุ่นนะเพิ่นบอกว่ามาเสกองเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นก็ว่าไปเซกอง
อืม
เพิ่นว่าน้ำลูกน้ำหลานนะ
ว่าไปเสกองอืม ก็เพิ่นก็นั่งรถมานำกันก็เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ปากฟ้าเพิ่นเว้าอยู่หั่นแหละอ่าเสกองเพิ่น
อืม เพิ่นคุยเพิ่นโทร
เพิ่นก็หัวเออ
โทรศัพท์ขึ้นมาหาลูกหาหลานนี่เจ้าก็
เออเออ
ฮู้เนาะ
โอ้ก็ฮู้ได้นอนอยู่นำกันเนาะนั่งอยู่นำกันอยู่
อืม เพิ่นว่ายังบ่ได้นะเพิ่นว่าบ่มีไผเอาดอกเพิ่นว่าลงไปก็
อืม
มีแต่ผิดหวังคือเก่าหั่นแหล้วเพิ่นว่า
<laughs> เพิ่นก็หัวนะเพิ่นก็หัวเออเพิ่นก็หัวเพิ่น
ว่าแล้วข่อยก็ดี บ่ว่าติพอเฒ่าวะ
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็หัวเด้
คือสิมีแต่ผิดหวังตลอดแท้วะ
เออเออ
โยเนาะล่ะวะ เขาบ่มักเฮาก็ผิดหวังแล้วล่ะวะ
อืม
เพิ่นก็ว่าซี่แหละ มีแต่ว่าโอ้ผิดหวังก็บ่เป็นหยังหาเอามาอีกพอเฒ่าวะ
ก็หัว
โอ้ยล่ะวะหาซอยแน่เด้อหาซอยแน่ล่ะวะ
เอาขี่รถขึ้นมาหันโทรผุ่นโทรพี่โทรเพิ่นก็เว้า เพิ่นก็เว้าหักผู้บอกเพิ่นก็บอก ผู้บางคนเพิ่นก็บอกหักจักแม่นผู้ใดได้ข่อยก็บ่จักคือกัน ผู้บางคนเพิ่นก็ว่านี่เด้นี่เด้นี่เด้
หลายคน
ผู้บางคน บัดผู้อันนี้เพิ่นก็ว่าบ่บ่นะบ่ได้ <laughs> ก็หัวกัน
มีแต่ว่าบ่ได้แล้วเพิ่นหา
เออ
มีแต่ว่าผิดหวังคือเก่าเพิ่นว่า
เออโอ้แบบว่าเพิ่นน่ะบ่ทันอยากให้มาจะได้บอกมื้อวานนี้เดี๋ยวเพิ่นก็เว้าเดี๋ยวก็ว่าจะสุฟ้าวให้มาเด้อข้อยว่าของอิหยังก็บ่ทันได้เมียนได้มาเด้อ
ญาติเพิ่นยังบ่ทันพร้อมเนาะ
เออเพิ่นบ่ทันพร้อมดี
ชาติเพิ่นก็อยากบอกได้หากแต่ว่าแต่เมื่อก่อนเพิ่นก็เคยเว้าอยู่ว่าถ้าว่า
อืม อืม
อันพอเฒ่าได้เมียนี่มานี่สิบอกลูกบอกหลานมาเบิดให้ฮู้จักเบิดเพิ่นว่า
อืม
อันนะแต่เมื่อก่อนฮะ
บ่
แล้วบัดนี้ สิมาอยู่นี่แหละ ประมาณเดือนหนึงเดือนปลายแล้วจึงจะกลับเมื่อยามบ้านอีกบ่
อืมสิเมื่อเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดที่เฮ็ดของเฮาเฮ็ดเอ
เมื่อที่เขตของก็ได้เมื่อน้ำกันแน่เนาะ
อก็ได้เมื่อเบิดทั้งเพิ่นทั้งข่อยหั้น
อืม เมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นแล้วก็
เออเฮ็ดอยู่พุ่นแล้วก็จังขึ้นมา
จักมื้อบัดนี้อันจึงได้ขึ้นมาคำเฮ็ดแล้วแหละ
จักแล้วก็สิหม้องมื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละ คงเฮ็ดแล้วแล้วก็ขึ้นมาคงบ่แม่นสิเฮ็ดใหญ่เฮาก็ปานนี้แหละเนาะเฮาเฒ่าเฮาแก่ เฮ็ดไปแต่การจะตั้งเพิ่นนี่ก็แล้ว
พอเพิ่นหาผู้เนาะ
กับอือๆพ่อเพิ่นหาผู้อืม
พอพ่อแม่พี่น้องหาผู้นำ
แล้วก็การจะตั้งแล้วก็พ่อแม่เฮาพี่น้องเฮาแล้วก็
อืม อันพอตู้แล้วเอาเมียสิบกูคนนี่เราได้แต่งกูคนนะ
อืมแต่เราก็เว้าเราก็ว่าแต่งคู่คน
ได้แต่งกูคน บ่มีผู้ใดเราบ่ได้แต่งได้แต่งกูคนหักบ่อยู่นำเราจักคน
อืม หาบ่อยู่จักคนแล้วก็ว่า แต่แม้แต่ไปไปใหม่นี่เห็นบ่เพิ่นเว้านี่วังเดือนก่อนนี่บ่เพิ่นเว้าว่าจนเอาเงินใส่ถุงให้แม่เฒ่าแล้ว จนหับแล้วเบิดละ บัดนี้จะมาเว้ากันน้อยเดียวเท่านั้นเพิ่นว่า
แมน
ก็พอดีว่า เลิกกันไปอีกแล้วว่ะ
เลิกกันไปอีกนั่นก็ไปยากได้
อืม อืม
ต่างแขวงบ่ได้ผู้ไปแขวงขมวนผู้เพิ่นไป
เออหันแหละ
จนหามจ้างเขาหามรถ
อืม หันแหละเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าจากจะห้ามรถห้ามล่างไปลำบากกากกำแล้วว่ะ
แมน
แล้วก็เว้า
สองคืนเนี่ยไปนอน
อืม
สามมื้อสองคืนจึงได้ฮอด
ก็จนว่าปรุงข้าวแก้วสิ้นดองเอียงแล้วก็
จนขาแบ้ขาหยังชูพี่น้องป้องปลายกินเรียบร้อยตกลงกัน
เด้อเออ อืม
เรื่องขะดอกขะดองเรียบร้อย บัดมาอัน
ก็ว่ายกเออ
เห็นฮีด บ่ฮับฮีดบ่หรือว่าจังไดแหละ
บ่ฮับอันหีดของเรา
แม่น
หีดของหยังสาดซีมอนซีจังซี่บ
มีแต่แนวซีเบิดนะเพิ่นน่ะมักซี
่เพิ่นนั่นเออ บัดนี้ก็ผ้าสินซีอันนั้นซีแล้วนะ นี่แล้วก็เว้ากับข่อยหักแต่ว่าหั่น ของเราซื้อมาให้เฮ็ดอยู่กับเพื่อนนี่ก็เฮ็ดไอ้เหี้ยนี่จ้ะ
เนาะ
อืม
เฮาก็บ่ได้ยาก
ก็เจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ
โอ้เฮาก็เฮ็ดอยู่
ผ่านมาหลายแล้วนะก็เฮ็ด
เฮาก็ผ่านมาได้อยู่
โอ้
มันบ่ได้ยากเด้
แต่ก่อนนี่เคยสร้างครอบครัวมาจักจักเทื่อแล้ว
โอ้ยสร้างเทื่อนึง
สร้างเทื่อหนึงเนาะ แล้วก็ แบบว่า ห่างกันบ่หรือว่าเป็นจั่งใด
ไม้
ไม่เนาะ
ตายผัวเก่าข่อยคนหนองคาย
คนหนองคาย
อืม
คนไทย
คนไทย
เอาแล้ว
<laughs>
ไปคนไทยแต่ก่อนเนาะ
อืมอืม
อืม
คนไทยบ่เด้คนหนองคายพี่น้องเอื้อยน้องยังเบิดพออยู่ปู่ย่ายังเบิดอะฮะ
โอ
เขาโทร้ให้ข่อยขึ้นเมื่ออยู่ไปดินข่อยยังบ่ได้ไป
อืม
โอ
บัตรข่อย้เบิดคันบัตรข่อยบ่เบิดข่อยเมื่อย
อืมอืมอืม
และ ลูกเจ้านี่ก็
ลูกก็ลูกกับคนหนองคายน่ะสี่คนตายผู้หนึ่ง
อืม เพิ่นก็ได้สัญชาติไทยเลยเนาะ
อืม
สัญชาติไทยในสัญชาติลาวนำบ่
ลาวไทยไทยลาวนี่แหละ
ได้สองสัญชาติได้บ่เนี่ยนะ
อืมสองสัญชาติ
อืม
คนหนองคายคนบ้านป่าสัก พ่อแม่เรายังอยู่ซุมื้อนี้ บ่พอบ่ยังยังแต่แม่แม่กับน้อง
อืม
น้องของเราลูกกู
แล้วเสียไปแตะดนบ่
สี่ปีแล้วดิ
สี่ปีนี้
อือ อืม
โอ้ ได้จากกันสี่ปี
อืม
เจ้าก็เลยมาพ้อกับประตูจานก้อนนี่เนาะ
อืม
<laughs> ลูกเต้าก็เลยก็เห็นดีเห็นหยังนำอยู่
โอ้ยลูกเต้าเขาบ่เว้าได้เขาแฮ่งอยากให้มีผู้เบิ่งผู้ดูแล
อืม ยันว่าลูกเต้าว่าโอ้ยแม่บ่เอายา
อืม
มาอยู่นำเฮาพี่มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนำพี่เพิ่นบ่เว้าเนาะ
อืม
ยันว่าเจ้าอายุหลายแล้วจังซี่เนาะ
เขาก็บ่ว่าเออเขาก็บ่ว่า
แม่น
บ่ว่าแนวใดเนาะขอเพียงแต่ว่าเป็นความสุขของแม่ว่าซี่ซะ
อืม เออเขาก็อยากให้เรามีความสุขอยู่ไปบ่อนใดมันนี่ก็อยู่ไป
อืม
พุ่นแหละเฒ่าแก่หันบ่เว้าได้คันเฮาเฒ่าเฮาแก่ไป
โดย
อืม
อยู่กันไป
อืมอยู่กันไป
อ๋อ
ฮัลโหล ว่าจังได้ อยู่บ้านพุทธแค่ว่าจังไดเนาะ
แต่ก่อนนี่ ที่ว่าคนนอกผัวอยู่ฝั่งไทยน่ะเพิ่นมาอยู่พี่บ่อยู่ลาวบ่คือเจ้าไปอยู่พุ่น
อยู่บ้านโนนขมิ้น
อยู่ดาวนี่ดิ
อ๋อ
ได้ลูกได้เต้านำกันก็อยู่ดาวเบิด
ประมาณ
อยู่ลาวมากินอ่ามาอยู่มากินอยู่พี่เนาะ
อืม อืม
มาสร้างมาสาอยู่พี่
หากข้อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาคือกัน
อืม
ไปเรื่อยๆหนองคายนะ
อืม
อยู่ทางบ้านหนองแวงทีแต่ว่ายังบ่ได้ฮอดบ้านหนองแวงหรอก สงสารนั่นแหละเราอยู่ผู้เดียวได้อัน บ่ได้มีลูกมีหลานทุกคน
อืม
ในข่าวคั่ว ในข่าวคั่วนะ
ก็บ่ได้ไอ้นั่นเนาะ ก็พอดี เราก็เสียแล้วก็จากกันด้วยอัน
เออ
แถวบ้าน
จากกัน
พยาธินี่แหละเนาะ
เบ้อพญาติอาฆาตเพิ่นนั่นแหละ
อืม
รักจากทางด่าน
เพิ่นไปก่อนมึงเพิ่นมึงเด้อเพิ่นไปอั่นข้อยอายุข้อยห้าสิบสอง
อืม
ห้าสิบสองเดี๋ยวนี้ห้าสิบหก
สี่ปีเนาะ
อือสี่ปี
อ๋อ
ห้าสิบสองเพิ่นเองเพิ่นหันอายุเด้อ เพิ่นหันห้าสิบหก
เพิ่นห้าสิบหก
อืมเพิ่นไป
โอ้เพิ่นลื่นเจ้าอยู่เนาะ
อืมกระเดินเราเกิดปีมะโรง
โอ
ข้อยเกิดปี้ละกา
ก็ทำว่าสิบ่เคยไปแต่ไปทางเมืองชนอยู่
เกิด เราดืนข่อยอยู่
แต่ยังบ่ฮู้
โอ
อันนี้ก็ดืนแต่ว่า
้
มีผู้ใหญ่ไปซอยอยู่คันบ่มีแล้วก็ยันบ่ได้ไปมีก็บ่ได้ค่อยได้อยู่นำดอก
บ่ดืนบ่หลาย นี่นี่เพิ่นดืนหลายเด้นี่
อืม
เพิ่นหกสิบสองข่อย
เมื่อวานนี้
ห้าสิบหก
มีหน้า
โอ้ยเท่าไรมันบ่เว้าดอกเรื่องอายุเนาะ
เมื่อวานนี่ไปมอบ ไปมอบแล้วละ
ขอแต่ว่าดีนำกันน่ะพอ คนเฮา
แม่นแม่นแม่น
อืม
ไปมอบมันไปมอบมัน
แม่น อยู่นำกันแล้วก็
อืม อยู่นำกัน
ฮักแพงกัน
ฮักแพงกันมีความสุขแล้วก็ดีเออบั้นปลายของชีวิตล่ะ
มีความสุขอิหยังแล้วก็อย่าเนาะบั้นปลายของชีวิตว่าซะ
เมื่อยไปแล้ว
มีหยังดอก
อ่า
ซุมื้อ
คิดหยังมากมายเนาะลูกเต้าก็พร้อมอยู่เด้
บ่ได้คิดนะ อืม
อืม
ก็บ่ได้คิดหยังมากมายนะก็บ่แม่นสิว่าโอ้ยเอาอยากห้างอยากมีอยากสร้างอีกเฮือนเป็นหลัง
อืม
บ่คิดอีกมีแต่ว่าเบิ่งกันไปสัวเฒ่าสัวตายแล้วก็แล้วไป
โอ้
คิดว่ามัน ป่านนี้เดี๋ยวเราสิไปสร้างอิหยังก็บ่ได้
สมมุติว่า สมมุติว่าเราเมื่ออยู่พุ่นนี่อยู่พุ่นก็มีไร่มีนามีหยังบ่
โอ้ยมีเบิด
มีครบหมดเรือนชานมีหยัง
อือ เฮือนก็โอ้ยเฮือนข่อยมันแฮ่งสมบูรณ์กว่านี้
แฮงอันนั้นกว่านี้เนาะแฮงใหญ่กว่านี้หลังใหญ่
เออ เออ หลังใหญ่กว่านี้แล้วก็สมบูรณ์กว่านี้แอมแป้นข่อยก็แอมละเอียดเบิด
โดย
บัดนี้ทางกลางก็ก่อเท พื้นแล้วก็อีก แล้วเบิดล่ะ
โดย อันนี้อยากเซเด้อเด้นี่
เฮือนควนเฮือนข้าเออนี่มันก็อยากเซ่แล้วนี่
เออผู้ใดดังนั่นก็เฮือนเราหลังนะ
อืม หากเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิพาเขาไปอยู่ในพุ่นเพิ่นได้เงินได้ทองเพิ่นสิไปเฮ็ดเอาเพิ่นว่า
อยู่ในบ้านบ่
อืมเพิ่นไปเพิ่นซื้อดินเข้าไว้แล้วเพิ่นว่า
โอ้ โดย
แต่ก็แล้วแต่เพิ่นข้อยก็บ่ว่าข้อยว่า
อืมก็
เราก็คิดอยู่
เว้า ง่ายๆกับ
อืม
อายุก็หลายแล้วเนาะอยู่ไสก็อยู่ได้ม่อๆแมะๆอยู่หั้นนะ
อืม ได้เราหากว่าเราใจจิตใจเราเราว่าเราสิไปเฮ็ดอีกอยู่เราว่าเราบอกว่าดีแล้วก็บอก
โอ
เราสิ้ไปว่าสิให้เวียดเฮ็ดให้เราว่าแสนกว่าบาทนะ เฮ็ดซ้ำเฮือนก่อซ้ำอยู่ อันนี้มันมันมันให้มันไกลทางหั้นนะ
โอ้
แบบมันไกลทางแล้วไปสบายอยู่สบายแล้วว่าอ่าเราก็เบาอยู่ดอก
ก็สะดวกสบายเนาะพากันอยู่สองคนกัน โอ้ อืม
นั่นคืออยู่เฮือนข่อยโอ้ยข่อยมันมันอันนั้นเบิดแล้วสมบูรณ์เบิดแอมแป้นแอมยังคักแน่ ประตางประตูคักแน่เบิดอะของข่อย หากแต่ว่าได้ปลามา <laughs> กระดูกกันแน่เขาเฮิงเฮิงเข้ามา
โอ้ได้ก็บอกลูกหั้นแหละมาจอบเนาะ
เบิ่งมาบดบาดเออมาจอบ
จอบเบิ่งเด้ออิหยัง
ลูกชายด่าเด้เพิ่นเอาเมียอยู่เดือเตียได้ลูกผู้หนึ่ง
เพิ่นอยู่กับบ้านเนาะ
บ่ได้อยู่กับบ้านแล้วอยู่ไกลกันแล้วขามสามบ้านเด้อเมืองมุ่น
โอ้
เมืองมุ่นก็สามบ้านแล้วก็สี่ ปะปะอ้อยสะโนนเมืองมุ่น เมืองมุ่นกับเมืองมุ่นใต้เมืองมุ่นกลางมันสามบาทกับสามสี่ห้าห้าบ้านหกบ้านจังหอดเพิ่น
โดย โอ
จังหอด้บ้านเพิ่น บ้านที่หกจังหอด
แต่ว่าเพิ่นก็มาจอบเนาะ
อืม
ป่าบอนพอดีครับคุยสับแก่ปะสับแก่นั่น
อืม อืม
แม่นบ่บอกคำไผ
แม่แล้วบัวลงนี่
ก็แม่นแต่ว่าป้าก็ป้าแล้วหลายอยู่ได้
ป่า
ป่าใหญ่เนาะ
ในสาอืม
มึงนี่
ป้าในสาได้นะ
น้ำเพื่อน
อืม
หากน้ำมันยังเดึก
น้ำเพื่อนบอกว่า
น้ำหลาย
อืม
ตึกลงบาทหนึ่งนี่กินบ่เบิดแล้วอ่ะ
เออก็แม่นแต่ว่าป้ามีแต่บักใหญ่บักใหญ่นะในสา
อืมใหญ่เราบอกอยู่
อืม
ป่าใหญ่ป่านั่นหลาย
ขนาดคันมันน่ะนี่เดือนสามเดือนสี่โอ้ยเอาขึ้นกินโอ้ซ้ำสิกิน
เราส่วนอยู่ได้แต่เก่าก็ได้
อืม
ส่วนเอาปลาเฮ็ดเอาขึ้นมากินเฮ็ดหยังแต่ว่าบ่มีไผลง
อืม หวานแหเป็นแม่นอยู่หรอกเอาเอาเอาหัวอาหารหวานลงแล้วก็เอาแหกวมโอ้ยซ้ำสิเอาโดดติ
อืม อืม
มัน
ไก่เราลงไปพวก
อืมมันบ่มีผู้ลงของเพิ่น
อืม
เราบ่ลงเอากินจักเทื่อดอกเราว่ามีแต่ปลาเขาเอาลงลง
แม่น
อืม
อันนี้เราเว้าอยู่ถ้าอยากทำผู้เดียวนี่เราไปซื้อเอาอยู่ตลาด
อืม โอ้ยหันเด้แล้วก็ซื้อมาไว้ซี้นหมูปลาอันก็ก็ซื้อปลาแห้งมาแต่บ้านสองโลหันเด้เห็นบ่ตากอยู่
เออซ้ำสิกินเนาะ
ของคนสองคนกินอีสังแน่ได้อยู่ผู้เดียวเราแฮ่บ่ได้กินซ้ำแล้วว่ะ
แม่นบางเทื่อเราออกไปข้างนอกนี่เรากินอยู่นอกก็แล้ว
อืม กินอยู่ข้างนอกก็แล้วไป
ข้าวบางเทื่อก็บ่ได้นึ่งซ้ำถ้ากลับมาพุ่นแหละบางเทื่อน่ะ
อืม พุ่นแหล้ว
ยากรอนะ
อยู่ได้เนาะ
<laughs> อยู่ผู้เดียวเนาะ
ข่อยอยู่เฮือนคือกันไหนข่อยก็อยู่ผู้เดียวก็บ่แม่นสิว่าอันนี้ได้
ยาก
ของ แบบว่าเขาเกิดบุญเกิดท่านเกิดดองเกิดแก้วเกิดนั่นเกิดนี่ก็ว่าไปหยิบผักหวานให้ในเด้อนั่นนี่เออไปแต่งเครื่องให้ในเด้อก็ไป บ่ได้สู่กินเขาอยู่เฮือน
โอ
เอ้อ
กินมาพุ่นน่ะก็แล้วเนาะ
เออ
คือว่าได้ผู้เดียวอยู่ไสก็
ก็จะว่ากันไปเป็นบุญบ้านบุญเฮือนเขาก็ว่า ไปแต่งเครื่องนั่นเครื่องนี่ว่าแต
อืม่
งแล้วสกะเขาก็ว่า ใส่บาตรใส่พวกแดดจังได๋มากก็นอนพูนนั่งเทื่อ
อื
ก็แล้ว
ม
<laughs> บ่ได้กินซ้ำอยู่เฮือนนะ
สิคือกันกับลาวเลยพังเว้านี่ลาวก็
เออ เออ
บางเทื่อไปเขาเจ้ามาหาไปเป่าไปหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บางเทื่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็แล้วนะไปพุ่นเนี่ยก็ได้
อืม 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 แบบนี้ก็สิบ่เป็นดองเป็นแก้วอันนี้บักเว้งพักวันนะเด้อ ไปเฮ็ดให้เขาเจ้า
โอ้
กับพุ่นมาหาผีมาหาบ้านเมืองเขานี่
โดย
นี่บอกบอกว่าเว้งอันนั้นอันนี้ก็ แล้วเวิดมือหล่นดีฮะ ผูกก็ผูกแขนเขาเดี่ยวก็มาข่อยเห็นเมืองเด้อเขาข่อยลูกเอามาให้ตั้งแต่เดือนนี้
<laughs> เออ
จจนเท่าเดือนนี้นี่ ยังบ่ทันได้เบิดยังครึ่งครึ่งถังอยู่ฮะ กินไปเลยไปจังซั่นแหละ
อืม
หมู่กองบ้านเมืองเออ
ผู้เดียวเนาะบ่ได้ยากเดะบ่คือเราเป็นครอบเป็นครัวเรานึ่งเรากินลูกเต้ามา
เออหมู่กองบ้านเมืองผู้นั้นเอิ้นไปกินนังเทื่อเขาตำสมตำแซวไปกินข้าวน้ำเด้อก็ว่าไป
โอ
จะว่าเฮ็ดบ้อกเขาโทรมาไผก็ว่าโอ้ยมิดเด้เจ้านี้มิดเด้เขาว่า
<laughs>
เย็น <laughs> ของข่อยคนเคยไปเคยไปเคยนั่นเพิ่นไปหันไปนี่มีเบียกมีการเจ็บมือเป็นก็ไปอยู่ไปนอนจังสิ
ไปซอยไปเบิ่งไปแยงกันเนาะ
เออไปซอยไปเบิงเออมันก็ บาดข่อยมาว่าผู้ใดก็ว่ามิดเด้ผู้ใดก็มิดเด้
คิดฮอดแหน่เนาะไผก็ได้
เออคิดฮอดแต่ว่า มื้อเช้านี่เขาก็โทรมาเป็นสองสายสามสาย
เออ โอ
ปุ่น้โทรพี่โทรคิดฮอดเขาว่า
เจ้าก็แบบว่ามาอยู่นี่ก็สิ คิดแบบว่าสิเอาผู้สุดท้ายคือกันบ่
โอ้ยก็ว่าซั่นแหละลูกเอ้ย้
โอ ต่างคนต่าง
ก็ว่าสิว่าเออว่าว่าสิว่าเพียงตายฆ่ากันนั่นแหละบ่มีไผสิอยากไปเอาอีกดอกได้ผู้ได้คนลำบาก
ว่าเป็นสิเอาผู้สุดท้าย โอ
บัดนี้
้
เอาไปเออก็อยากเอาไปให้มัน
หันได้
ผู้สุดท้ายคือกันบ่กำไพ
ตายฆ่ากันนั่นแหละ
<laughs>
พอได้กับเบิ่งแยงดูแลกันจนว่าตายจากกันบัดนี้เนาะ
อืม เอ อไปไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่าสิซะ
เอาแบบมันจบเลยเนาะ
อืมเอาแบบนั้น
แบบว่า เฮาอ่า แบบคือ เอฟ ซี เพิ่นถามเนาะเพิ่นคอมเมนต์
อืม
แม่น
มาไว้ว่าอายุหลายแล้วให้อยู่กับลูกกับเต้าเพิ่นว่าแต่ว่าอันนี้เฮาแบบว่า
อืม
คิดว่าอยากเอามาเบิ่งมาแยงกันนี่บ่
เออก็แบบนั้นแหละ
อ
อืมื
ม
แบบว่าเฮาสิอยู่กับลูกกับเต้าลูกเต้าเขาก็ไปจังซั่นนะเฮาก็อยากอยู
สร้างครอบครัว่เนาะ
เออเขาก็ไปสร้างครอบสร้างครัวอืม
แบบว่าบ่อยาก เป็นภาระของลูกปานใดเนาะ
เออบ่อยากให้เป็นภาระของลูกปานใดคันว่าเออคันว่าเฒ่าว่าแก่ไปเฮาเบิ่งกันบ่ได้ดูแลกันบ่ได้เขาเบิ่ง
โอ
ว่า
บัด้เฮาเฒ่าแก่กว่านี้เนาะ
เออเฮาเฒ่าไป อันนี้เฮาก็พอไปได้มาได้ก็เบิ่งกันไปก่อนนี่แหละ
อ
อื
เออื
ม
ม
ว่าจังนั้น
อืมอืม
อันว่า ตู้จันก้อนเมื่อก่อนเราเว้าน้ำชุมลูกนี่โอ้ยเราว่าคันได้เมียบัดอีกบัดนี้นี่ มูลมังสมบัตินี่ก็ ข่อยสิมอบให้เมียเบิดนะบัดนี้เราว่ะ
อืม
ขอเพียงแต่ว่าได้เราว่ะ
อืม
เราบ่ได้เว้านำเจ้าบ่
เออแล้วก็เว้ากันแหละเฮาเฮาก็บ่ทันว่าแหละเนาะเฮาก็ความมา
แม่น
ว่าสิซะ
อื
เบิ่งกันไปก่อน
ม
เออเบิ่งกันไปก่อนอันของจังซั่นมันบ่เว้าแหละ
เนาะเว้าง่ายๆ แม่น
อันเฮาอยู่ไป ได้รอดยืนยาวนำกันมันก็เออเฒ่าไปแล้วจักสิไหวให้ไผแล้วบอกว่า
เช่นลูกเต้านี่ก็คือสิ
เบิ่งเออ
ยังบ่ได้มีแล้วเนาะบัดนี้
อืม
ก็คือสิอยู่นำกันแบบสองคนนี่ล่ะ
เฮาก็สิอยู่ไปจังซี่แหล้ว เราก็มีเขาก็อยู่ไปเบิ่งกินกันไป เอาหมดเราเฮ็ดบ่หลายหาบ่หลายก็ซื้อก็ขายมากินนำกันไปแหน่ซ้ำเบิดอายุว่าซั่นซะ
เจ้าก็สิ
เออ
อืม
เมื่อเมื่อ ขายอยู่พุ่น
เออ เออบ่ว่าแล้วตัวนั้นหันกระดูกเต่าแต่เขาอยู่บอกว่า
โอ้คือว่ามาซื้อขายมากินนำกัน
ว่าว่าเออ
ก็เบิ่งไปเนาะ
เออบัดโอ้ยข่อยคันเบิด จักเพิ่นสิไปก่อนข่อยจักข่อยสิไปก่อนเพิ่นว่าสิซะเออ
ตัวนี้เนาะ
แม่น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 
อืมมันดอกบ่
มัน
เรื่องนี้เว้าบ่ได้เด้
ได้คันสมมุติเนอะก็สมมุติว่าข่อยไปก่อน
มันมันว่าบ่ได้ตัวนี้นะ
เออ กับป้าลูกป้าเต่าเขาอยู่ทางนั้นอืมเออทางนี้ก็
แม่นให้ลูกเบิ่งแยงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้
สุดลูกสุดเต่าเพิ่นว่าสิซะ บัดนี้ก็คือเพิ่นเบิดไปก็ข่อยก็ขึ้นเมื่อหาลูกหาเต่าคือเก่า
อืม
บอกว่า เออ เพิ่นให้ซ้ำได้ก็เอาแหน่สิว่าจังไดเพิ่นบ่ให้ก็
เราก็คิดว่าเรามาอยู่เบิ่งแยงกันแบบความสุขเนาะ
เออ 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 เออแบบมีความสุขไปตอนเฒ่าซะ
ความสุขของผู้เฒ่า อื
เดี๋ยวไป
ม
อันเรื่อง
อืม
ว่า อันตนว่าตายจากกันนี่มัน บ่เกี่ยวกับว่าผู้หนุ่มผู้น้อยเด้เนาะ
โอ้ยเว้าตัวนี้
บางคนก็ หัวดำไปก่อนหัวร้อนตามหลังนี่ก็หลายเนาะ
เว้าบ่ได้ คนนะสิบเจ็ดสิบแปดปีตายก็ยังม
แม
แม่น
ีมันแล้วแต่บุญแต่กรรม
่น
แม่นแม่นแม่น
เอออันของอันนี้หันคือกันกับเฮาเอาว่าโอ้ย เอาผู้เฒ่าย่านตายก่อนเฮาย่านในเมียนเนาะ ฟาดไปเอาผู้หนุ่มมันตายก่อนเฮาก็ยังมี อีดีนะ
อืม
แม่น
แม่นแม่นหลายตัวนี้ฮะ
เออข่อยเออข่อยเห็นมาหลายแล้ว แล้วแต่บุญบุญเฮาบุญเขาว่าสิซะบุญไผบุญมันเท่านั้นเฮาจักแต่มื้อเกิดบ่จักมื้อตายซุมื้อนี้
โดย
เออขอให้มันมีความสุขไว้ก่อนซะ คันมันมีได้ว่าสิซะ
<laughs>
<laughs>
บอกแบบสำบายดีแหละ
โดยเอาโอ
เนาะ
อืม
เคเนาะบอกกับ
อืม
โดย
ไผเนาะอ่ามานั่ง
อืมอืม
โอ้นั่งลงนำนั่งลมนั่งถามเพิ่นก็เฮิงเติบแล้วเนาะพี่
อืม
โดย
น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องก็ยังบ่ทันได้ถามพ่อตู้จันก้อนอ่าคือเราคือสิดีใจบ่เว้าแหละเนาะบ่ว่าไผ
อืม
แม่นแม่น
อยากถามความรู้สึกของพ่อตู้จันก้อนเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยอ่าพอน้องแฝดก็บ่ได้เข้ามาหาเราก็โดนเติบพอสมควรนะได้พ่อตู้จันก้อนก็ได้บ่ได้มา
อืม อืม
อัปเดตอีก เอาโอเคเด้อเด้อจังไดก็เด้อสบายดี
อืม
อ่าสบายด
เด้อโดีย
สบายดี อ่า